สวัสดีค่ะ ดีมจากที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้ดีมจะพาเที่ยวชมที่ดินของเราเป็นที่ไร่ค่ะ เนื้อที่ 3 ไร่ 2 งาน 91 ตารางวา อยู่ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ด้านหน้าของที่ดินนะคะ ติดถนนสาธารณะ น้ำประปาไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตพร้อมเลยค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ อยู่ในแหล่งชุมชนเลย ราคาขายเพียงไร่ละ 350,000 บาทเท่านั้นนะคะ ที่ดินเป็นที่เนินสูงกว่าระดับน้ำทะเลนะคะ อยู่ที่ 41 เมตรเลยค่ะ ไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมเลย บริเวณรอบๆที่ดินของเรานะคะ เพื่อนบ้านตรงนี้ค่ะ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นบ้านสวนนะคะ ปลูกมะพร้าว ปลูกกล้วย กันนะคะ ส่วน รอบๆนะคะ มีไร่อ้อยก็จริง แต่จะไม่มีการเผาอ้อยเลย รวมถึงที่ดินของเราด้วย ส่วนด้านข้างทางขวามือตรงนี้นะคะ ข้างเคียงก็ปลูกข้าวโพดกันค่ะ ที่ดินเป็นทรงสี่เหลี่ยมแนวยาวนะคะ หน้ากว้างติดถนนสาธารณะ 28 เมตรทางทิศตะวันตกค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะ ดีมยืนอยู่ด้านหลังของที่ดินค่ะ ด้านหลังนะคะ กว้างอยู่ที่ 30 เมตรทางทิศตะวันออกนะคะ แนวที่ดินเราตามผังที่ดินที่ดีมแนบไว้ด้านซ้ายมือด้านล่างตรงนี้เลย บรรยากาศดี วิวโล่งกว้างนะคะ มีเพื่อนบ้าน สิ้นสุดที่ดินเรานะคะ เป็นแนวเดียวกับไร่ข้าวโพดเลยค่ะ ตามผังที่ดินเลย เหมาะที่จะซื้อเก็บปล่อยเช่าก็ได้ หรือว่ามาเป็นบ้านสวนบ้านพักตากอากาศก็ได้นะคะ ด้านหลังก็จะเห็นทิวภูเขาอยู่ไกลๆ ส่วนด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็เป็นบ้านสวนของเพื่อนบ้าน ดินดีนะคะ แถวนี้ดินดำเลยค่ะ ฝั่งตรงข้ามก็มีเพื่อนบ้านนะคะ เดี๋ยววันนี้ดิมจะพาเที่ยวชมบรรยากาศรอบๆที่ดินของเรา ที่ดินแปลงนี้ถือว่าราคาไม่แพงนะคะ ห่างจากถนนลาดยาง 2 เลนค่ะ เพียง 400 เมตรเท่านั้น เป็นโฉนดนส4จคุดแดงพร้อมโอนเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะ เป็นแนวเขตของที่ดินเรา นี่ค่ะ ติดกับแนวบ่อน้ำของเพื่อนบ้าน แนวเขตที่ดินเราก็ตั้งแต่ที่ดินชี้อยู่ นี่ค่ะ เพื่อนบ้านนะคะ ก็ขุดบ่อน้ำตรงนี้ ไว้ใช้รดน้ำต้นไม้กันนี่ค่ะ ดูตัวอย่างจากบ่อน้ำ ของเพื่อนบ้านได้เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นบ่อน้ำของแปลงที่ดินที่ติดกับของเรานะคะ เขาก็ใช้ระบบโซลาร์เซลล์ดึงน้ำไว้รดน้ำต้นไม้ของเขานะคะรด ต้นกล้วยต้นมะพร้าวกันค่ะ ส่วนของเรานะคะก็สามารถขุดบ่อน้ำเพิ่มเติมก็ได้นะคะ หรือว่าด้านหน้าก็มีน้ำประปาหมู่บ้านผ่านด้านหน้าแปลงที่ดินเราแล้วนะคะ เสาไฟฟ้าก็อยู่ด้านหน้าแปลงที่ดินเราเลยค่ะ ราคาขายเพียงไร่ละ 350,000 บาทเท่านั้นนะคะ เนื้อที่ 3 ไร่ 2 งาน 91 ตารางวาค่ะ จากกรุงเทพนะคะ เริ่มต้นที่ขนส่งสายใต้ใหม่ มายังที่ดินเรานะคะ อยู่ที่ 93 กิโลเมตรค่ะ หรือว่าจากที่ดินนะคะ ไปยังถนนสายหลักหมายเลข 4022 นะคะ อยู่ที่ 3.7 กิโลเมตร ที่ดินของเรานะคะ ก็ใกล้กับวัดหนองไก่ขัน โรงเรียนบ้านหนองไก่ขัน สถานีอนามัยนะคะ อยู่ที่ 4 กิโลเมตรค่ะ การเดินทางสะดวกสบายนะคะ ตลอดถนนสายหลักเข้ามายังที่ดิน มีร้านค้าร้านอาหารหาของทานสะดวกสบาย มีตลาดนัด อยู่ด้านหน้าปากซอยด้วยค่ะ หรือว่าจากที่ดินไปยังตัวอำเภอบ้านโป่ง โรงพยาบาลบ้านโป่งนะคะ ที่ว่าการอำเภอบ้านโป่ง อยู่ที่ 29 กิโลเมตรค่ะ หรือว่าไปยังเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ร้านค้า CJ วัดไผ่สามเกาะค่ะ อยู่ที่ 10 กิโลเมตร แนวเขตด้านหน้านะคะ ตรงนี้ค่ะ มีเสาปูนไว้แล้วนะคะ ตามที่ดินชี้อยู่เลย ด้านหน้าของที่ดินนะคะ ติดถนนหินคุกสาธารณะเส้นนี้นะคะ อยู่ที่ 28 เมตร ทางทิศตะวันตกค่ะ ที่ดินถือว่าหน้ากว้างกำลังดีนะคะ มีเพื่อนบ้านนี่ค่ะ เสาไฟฟ้าอยู่ด้านหน้าแล้ว น้ำประปาผ่านด้านหน้าแปลงที่ดินเราเรียบร้อยแล้วนะคะ สาธารณูปโภคพร้อม อินเทอร์เน็ตพร้อมเลย ที่ดินเป็นที่เนิน เสมอกับถนนสาธารณะเลย มีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เปลี่ยวนะคะ ตรงที่ดินชี้อยู่ห่างจากถนนลาดยาง 2 เลนนะคะ อยู่ที่ 400 เมตรเท่านั้น อนาคตถนนลาดยางก็จะผ่านด้านหน้าแปลงที่ดินเราค่ะ เพราะว่าตอนนี้ถนนลาดยางก็เข้ามายัง จากถนน 2 เลนนะคะ เข้ามาแล้วประมาณ 200 เมตรค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นหลักเขตอีกจุดหนึ่งนะคะ ของที่ดินเรา ฝั่งตรงข้ามก็มีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เปลี่ยว นี่ค่ะ ดินแถวนี้เป็นดินดำเลย ไม่เคยมีประวัติน้ำท่วม ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินลักษณะนี้อยู่นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับดีมได้เลยค่ะ หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลยนะคะ ที่ดิน 3 ไร่ 2 งาน 91 ตารางวาค่ะ เดี๋ยวเราไปชม จากที่ดินนะคะ ออกไปยังถนนลาดยาง 2 เลนกันค่ะ ราคาขายเพียงไร่ละ 350,000 บาทเท่านั้นนะคะ สาธารณูปโภคพร้อม โฉนดนส4จขุดแดงพร้อมโอนเลยค่ะ นี่ค่ะ จากถนน ลาดยาง 2 เลนนะคะ ก็มีเพื่อนบ้าน ขับรถไปมาตลอดทั้งวันเลย นี่ค่ะ เป็นขนส่งก็ขับเข้ามายังที่ดินของเราตลอดทั้งวันเลยนะคะ ไม่เปลี่ยว การเดินทางสะดวกสบายเลย สนใจติดต่อ 0870060727 ค่ะ หรือ ID Line ดีมขันตะนะคะ หรือในเพจที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ ตรงนี้ก็เป็นถนนลาดยางแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นถนนลาดยาง2เลนเลย ดิมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ